อันนี้จะเป็น สนามกอล์ฟนะคะ ก็ไม่ทราบว่าสนามกอล์ฟอะไรเนาะ ชื่ออะไรไม่รู้มันมีชื่ออยู่นะ สนามกอล์ฟฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมี hotel ด้วยค่ะ นี่เจอนายแบบนะคะ วันนี้นายแบบเขาเต็มใจนะวันนี้นะ ก็มีต่างชาติเดินมานะคะ ผู้หญิงนะคะ แต่สักครู่หนึ่งก็ ขอมาทางนี้หน่อยนะคะ น้ำอันนี้น่าจะเขาปล่อยมาลงทะเลก็น่าจะเป็นน้ำสะอาดนะคะก็น่าจะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะ ก็ปล่อยมาค่ะเพื่อนๆ มีสนามกอล์ฟด้วยนะคะ ไปชมสนามกอล์ฟเลยค่ะ Go back now. อันนี้นะคะ สนามกอล์ฟนะคะเพื่อนตรงนั้นก็เขาตะเกียบนะคะ นั่นก็ถ้าเขาตะเกียบนะคะ ทะเลมันยาวมาถึงนี่เลยนะคะเพื่อนๆ <coughs> เริ่มจะมีแดดมาเยอะ เริ่มจะมีแดดแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแว่นค่ะ อันนี้ก็ <laughs> เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ได้ตั้งใจเนาะมันก็เลยยกมือ bye bye แล้วเขามีความสุขเลย So handsome, so handsome. ก็เห็นแต่เราสองคนนะคะเดินออกกำลังกาย ข้างหลังนั้นเขาตะเกียบนะคะเพื่อนๆ เขาตะเกียบนะคะอุ้ย เอาต่างชาติเดินนะคะ ขออภัยนะคะ ก็ไกลแล้วมองไม่เห็นแล้ว ค่ะ อันนี้ อยากออกกำลังกายแล้วก็มาเดินที่ทะเลชอบที่นี่มากนะ ไปตอนนั้นมาปีที่แล้วมาทุกวัน แต่เขาไม่ยอมนั่งนะคะเขาไม่ยอมนั่ง เพราะเขาบอกเขาอยากจะเดินมากกว่านะคะแล้วความแข็งแรงแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะซื้อเก้าอี้แล้วนะ เดินได้ไม่เยอะเดินช้ากว่าเก่าด้วยนะคะอันนี้ อยากเห็นเขาตะเกียบด้วยก็เลย ต้องตั้งกล้องสูงแล้วเงยหน้า เดี๋ยวมันเมื่อยนะคะเพื่อน ก็อยากเอาชายทะเลมาฝากค่ะ เพื่อนๆค่ะ เขาจะเดินช้ากว่าเราเพราะเราเป็นคนเดินคล่องกว่า ตัวเราไม่ได้ใหญ่เหมือนเขาเนาะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะ หมุนอีกทีหนึ่งค่ะ ข้างๆก็เป็นสนามกอล์ฟนะคะเพื่อนๆสนามกอล์ฟ ปล่อยเขาไว้ทางนู้นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาก็จะแนะนำที่นี่นะคะที่นี่นะคะ เป็นหาดสนๆนะคะ จะน่าเดินมากและลูกหลานเราก็จะเล่นทะเลได้นะคะพูดถึงนะ เพื่อทางทั้งหาดทางฝรั่งเนาะ คนไทยก็จะอยู่ไม่ค่อยได้นะคะทรายมันเยอะ ทะเลคลื่น เดี๋ยวจะให้ชมคลื่นมันหน่อยนึงอ่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วสนามกอล์ฟนะคะ อันนี้นะคะ เป็นที่ข้างในข้างบนแล้วก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้ จริงๆเดินเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ไปค่ะ เราไม่มีเวลา เดี๋ยวเราเดินออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะคะ ชมทะเลก่อน ชมทะเลสวยๆค่ะ ทะเลสวยมาก คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ